สวัสดีค่ะ กินข้าวเช้านำกันนะจ้า น้ำพริกกะปิตำเอง ทอดปลาทู ไข่เจียวชะอมค่ะ มา เริ่มได้เลย ตำเองค่ะ มันจั่งสิรสจัดจ้าน เพราะว่าถ้าไปซื้อเขาค่ะ เขาบ่เฮ็ดบ่เผ็ด เข้ากัน เข้ากัน มีประโยชน์นะเนี่ย มีประโยชน์มาก ผัก กินได้มันดีต่อสุขภาพ รอบหน้ามากินนำกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เช้านี้แค่นี้แหละเนาะ สวัสดีจ้า